ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี พระราชทานเทียนพรรษาณวัดมหาวงษ์นับเป็นพระกรุณาธิคุณยังความปลาบปลื้มแก่คณะสงฆ์และคณะศรัทธาวัดมหาวงษ์เจ้าหน้าที่วัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการอัญเชิญพัดรองที่ระลึกพระราชทานเทียนพรรษาพระราชทานในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดีถวายวัดมหาวงษ์ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการเนื่องในโอกาสเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี 2566 โดยมีนายอัครนันท์ พานิชพิสารเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเปิดกรวยถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดีและอ่านหมายกำหนดการน้อมกล่าวคำถวายเทียนพรรษาพระราชทานจากนั้นได้อัญเชิญพัดรองที่ระลึกพระราชทานเทียนพรรษาพระราชทานถวายแด่พระครูปลัดจริยวัฒน์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดมหาวงษ์เพื่ออัญเชิญไปจุดบูชาพระรัตนตรัยนับเป็นพระกรุณาธิคุณยังความปลาบปลื้มแก่คณะสงฆ์และคณะศรัทธาวัดมหาวงษ์พร้อมด้วยนางธัญธรพานิชพิสารคณะกรรมการวัดอุบาสกอุบาสิกาศิษยานุศิษย์วัดมหาวงษ์และพ่อค้าประชาชนชาวตำบลปากน้ำร่วมถวายจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรมพระสงฆ์กล่าวสัมโมทนียกถาและอนุโมทนากรวดน้ำรับพรโดยเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมานั้นฝ่าพระบาทได้ทรงมอบหมายให้ผู้แทนพระองค์ไปเป็นประธานถวายเทียนพรรษาสุรายและถวายพัดรองที่ระลึกจำนวน 130 วัดโดยมีพระเดชพระคุณพระโสพลธรรมวงศ์เจ้าคุณน้อยเจ้าวาดวัดอินทรวิหารพระอารามหลวงและเป็นประธานคณะกรรมการเผยแผ่และส่งเสริมประเพณีถวายเทียนพรรษาพร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์ได้ร่วมกันจะถวายเทียนเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทหน้ามณฑลพิธีหน้าพระองค์หลวงพ่อโตวัดอินทรวิหารพระอารามหลวงแขวงบางขุนพรหมเขตพระนครกรุงเทพมหานครในช่วงเทศกาลวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาถือเป็นวันสำคัญในพระพุทธศาสนาที่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายจะได้พร้อมใจกันบำเพ็ญกุศลถวายเทียนพรรษาแด่พระภิกษุสามเณรซึ่งเป็นประเพณีอันดีงามมาแต่โบราณ
คณะสงฆ์วัดมหาวงศ์ ก็เป็นเกียรติสูงสุดที่ได้รับพระราชทาน เทียนจำนำพรรษา เพื่อใช้ใน กิจการเข้าพรรษาของพรรษานี้ ก็กิจการเข้าพรรษาก็อยากจะขอเชิญชวน พี่น้องประชาชนทุกท่านก็ลดละเลิก อบายมุขต่างๆลดรอบเข้าพรรษาอะไร แล้วก็ขอให้โยมพรทั้งหลายจงมีความสุขความเจริญ มีชีวิตปราศจากโรคาพาธมีทรัพย์สมบัติอย่าได้ขาดมือ ตลอดสิ้นทุกกาลนานเทอญ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน